อ่ะโหลดดิ เออโหลดแล้ว กว่าจะโหลดนะ เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยครับผม อยู่ผม Beer Chanel-KB นั่นเองนะจ๊ะ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน แหม เราไม่ได้เจอกันนานเลยใช่ไหม ยังจำเสียงผมได้อยู่หรือเปล่า <laughs> จำได้แหละเนาะ โอเค วันนี้เรามาอยู่กับซีรีส์อะไรดี เอ่อ ไม่ได้นึกชื่ออะ เอาไว้ดูในชื่อคลิปก็แล้วกัน เอาล่ะ วันนี้เราอยู่ Minecraft นะ แล้วก็ในหมู่บ้านนั่นเอง เป็นหมู่บ้านที่ผมนั้นเรียกว่าไงดี เอ่อ ได้เข้ามาอยู่แล้วกันนะ <laughs> เนี่ยเรื่องอะไรวะเนี่ย โคตรด้นสดเลย โอเค นี่เป็นบ้านของผมนะผม นี่เป็นบ้านของผมเอง นี่คือเตียงของผม และนี่ก็คืออาหาร สุดยอดเลย สปอนอะไรมาให้ฉันเนี่ย มีดอกไม้ด้วย ขอบคุณนะ โอเค อ้าว ไอ้นี่ร้องไห้นะ คุย คุยกับแม่งกันนะ คุยกับแม่ง <laughs> คุย คุยกับเขาก่อนนะครับ อ้าว ไอ้หมอนี่อยากมาคุยด้วยนะ อืม ไอ้เล่าเรื่องตลกให้เขาฟัง อ่า สนุก สนุก สนุกใช่ไหม ชอบเลย ทีนี้
Nope.
หู หัวใจลบเจ็ดสิบสาม ใจดำชะมัด หมู่บ้านนี้มันทำไมมีแต่ผู้หญิงวะเนี่ย <laughs> โอ้หมู่บ้านนี้มีแต่ผู้หญิงครับ เดี๋ยวเราหาตัดต้นมงต้นไม้ก่อนนะ เฮ้ย มีเชอรี่ด้วย อ่า สุดยอดเลย หมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์มาก อ้าว นี่ร้องไห้แล้ว เอ้ย คุณผู้หญิงร้องไห้ทำไมครับเนี่ย คุยกับคนนี้หน่อยเนี่ย
Wow.
เอเลน่าบอกหึม คุยด้วยหน่อย คุยเรื่องอะไรดี อ่ะแชทปกติกัน เขาบอกว่าอะไรนะ เมื่อคืน เมื่อคืนคุณนายฝันดีหรือเปล่าเนี่ย นายรู้ นายดูอะไรวะ ชิปเปอร์คืออะไรวะเนี่ย เขาบอกว่าฉันฝันว่าฉันได้สร้างหมู่บ้านของตัวเอง แต่ว่าฉันขี้เกียจ ผมเป็นคนที่เริ่มพูดไม่ค่อยเก่งอะ <laughs> ทุกคน ผมรู้สึกว่าผมพูดพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่วะ แบบว่ามัน มันไม่ได้เล่นนานนะครับ แบบมันไม่ได้กลับมาแบบ เรียกว่าไงดี ไม่ได้กลับมาอัดคลิปนานมากนะผม เพราะว่าไม่มีเวลาว่างเลยนะครับ นี่ก็เพิ่งแบบเลิกงานมาแล้วก็อัดคลิปเลยนะ เดี๋ยวหาเวลาตัดคลิปอีกนะผม มาคลิปนี้อัดวันไหน อัดวันนี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้จะลงวันไหนนะผม <laughs> คลิปอัดวันนี้แต่ไม่รู้จะลงวันไหน นะสู้ชีวิตจริงๆเลยครับผมเนี่ย ตัดไม้แบบ high speed ขึ้นชื่อว่า Minecraft เนี่ยไม่มีอะไรนอกจากที่เรานั้นต้องไป ขุดเหมืองหาแร่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีคนเล่น Minecraft กันอยู่ป่ะทุกคน ผมไม่ค่อยได้ดูพวกแบบ Minecraft เท่าไหร่วะ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เบสิกในการที่ผมจะทำคลิปอะผมก็เลย เลือกที่ Minecraft เลยกัน <laughs> เดี๋ยวนี้เขาเล่นเกมอะไรนะครับ อยากรู้มากเลย ก็ใครมีเกมอะไรแนะนำก็แนะนำผมได้นะ เวลาแบบขึ้น stream เงี้ยเดี๋ยวเล่น ส่วนมากแบบผมจะชอบเล่นแต่เกมเก่าๆอะ เกมเก่าๆแบบ พี บี อย่างเงี้ยนะ <laughs> ขึ้น stream ทีไรผมจะเล่นเกม พี บี ตลอดเลยนะ เอ้ย เอ้าแล้วมันทำไมมันไม่ มันไม่ล้มอ่ะ โอเค ล้มละ ฮึส อ่า เรียบร้อย เฮ้ย มัน มันใกล้หมู่บ้านเราครับ มันใกล้ มันใกล้หมู่บ้านเราใช่ไหม ใช่แล้ว นี่ไงทางเข้าหมู่บ้านปะโถ ไม่น่าตัดเลย ไม่น่าตัดเลย แต่ก็ยังตัดอยู่อีก เฮ้ย มีเสียงนกด้วยครับทุกคน มันไม่ใช่นี่ มันคือแรคคูนนี่หว่า โอ้โห เสียงกับนกเลย เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ยทุกคน <laughs> ทำไมมัน มันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ยครับ มันคือบะยั่ง มันคืออะไรอ่ะ คนนี้เขาชื่ออะไรครับ มา มา มากิต อืม มีให้ด้วย เขารู้สึกเบื่อนะ รู้สึกเบื่อต้องเจอมุกตลกเข้าไป อ้าว ไม่คุยด้วยละ มีของไหม ปกติตัวนี้ต้องมีของนะ อ่าฮะ มีของจริงด้วย ขโมยหน่อยแล้วกัน คุณเห็นผมขโมยของหรือเปล่า คุณผู้หญิง คุณเห็นผมขโมยของหรือเปล่า ไหนมาคุยด้วยหน่อยสิ รู้สึกโมโห ไม่คุยด้วยละ ใครร้องไห้อีกแล้วเนี่ย คุณ ทุกคน เฮ้ย คุณที่ใส่ชุด creeper คุณที่ใส่ชุด creeper น่ารักว่ะ โอ้โหร้องไห้กันเต็มไปหมดเลยเออโศกเศร้าเสียใจกันให้หมดซะ รู้สึกมันจะไม่มีอะไรนะทุกคน หมู่บ้านมันก็แบบไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ หมู่บ้านเล็กๆอะครับ ก็มีแต่บ้าน เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี อะไรเงี้ยนะ อืม เนี่ยไม่ไม่มีอะไรอะที่นั่งเล่นแล้วแค่นี้ก็บ้านผม เอ้ยจะมืดแล้วเนี่ย จะมืดแล้วนี่นะ มันขึ้นไปข้างบนยังไงครับเนี่ย ขึ้นขึ้นขึ้นทางไหน ขึ้นทางนี้อ่ะ โอ้โห สุดยอดเลย ทางขึ้นที่แบบ นะ <laughs> เป็นทางขึ้นที่ล้ำมากอุ๊ยสวัสดีจ้าอ้าว ไม่มีคนอยู่เลย เฮ้ย มันถึงเวลาแล้ว พบค่ำไป ได้เวลานอนแล้ว โอ้โห เจ็บเจ็บหืมเมื่อกี้ เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรครับ อ๋อ นอนได้เฉพาะตอนกลางคืนนะ นี่ยังไม่ค่ำอีกแล้วครับ นี่กี่โมงแล้ว คุณดูด้วย นี่เพิ่งเที่ยงสี่สิบ ใช่ มันเป็นเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ แต่ว่าผมยังไม่ได้นอนเลยนะ พอดีเข้ากะดึกน่ะ ให้ฉันนอนเถอะ โอ้ my god อยากจะนอนมากเลย ตอนนี้เริ่มง่วงของจริงแล้ว เราลองใช้ชีวิตตอนคืนดูบ้างไหม แต่มันก็จะมืดมากเลยนะ เราไม่มีทอชนะ ยังไม่ได้ไปขุดเหมืองแล้ว แต่ขอนอนก่อนเนาะ งั้นเอาตรงนี้เป็น อ่า แล้วก็ โอเค ตรงนี้เป็นหีบถูกละ นี่ไง นี่ไง พระจันทร์ขึ้นแล้ว ได้เวลานอนแล้วทุกคน อ้าว Good morning Good morning ครับทุกคน เช้าละ โอเค ตอนนี้เราต้องไปหาลง ลงเหมืองขุดลงขุดแร่ได้ไหม ใช่ละ เมื่อกี้ผมทิ้งอะไรไปบ้าง เออ ทิ้งจริงด้วย โอ้ my god มันมืดมากเลยทุกคน มี มีถ่านให้ฉันขโมยไหม อยากขโมยถ่านสักนิดนึงนะ มีถ่านอะเปล่า โอ้ยมืดมาก ผมไม่รู้ว่าในคลิปจะมืด มืดเหมือนกันไหมครับ ผมว่าในคลิปน่าจะมืดกว่านะ โอเค งั้นเดี๋ยวต้องทำเตาก่อนนะ ต้องทำเตาก่อนเนาะ แล้วก็ อ่าฮะมันจะได้ฐานใช่ไหม โอเค ได้ฐานอันหนึงแล้วก็ไอ้นี่ครับ อ่า เรียบร้อย อยู่ได้ทั้งชีวิตแล้วครับผม ได้ฐานอันนี้ มันมีที่อื่นให้ผมลงอีกไหม นี่ไง นี่ไง ลงได้ปะ ไม่ได้นี่ คุณหลอกดาวครับผม เอ้ย เรายังไม่มีอาหารอย่างอื่นเลยเนี่ย งั้นเดี๋ยวขอ เอ้ย ไอ้เจ้าหมู เอ้ย ต้องหาอาหารก่อนนะครับ หมดยังเฮ้ย ผมฆ่าหมดเลยเหรอ เฮ้ย หมอนั่นหนี หมอนั่นหนี ไม่ได้นะ กลับมานี่ โอเคครับ มันตุยหมดแล้ว ไม่มีเหมืองจริงเหรอครับ เอ้ย จริงเหรอ น่าจะไม่มี <laughs> ไม่มีจริงครับทุกคน งั้นเดี๋ยวผมขอมาร์คหมู่บ้านไว้ก่อนนะ เอาตรงไหนดี เอ่อ เอาตรงนี้แล้วกันนะ เขียนว่า village เขียนไงวะ อ่ะ เขียน home แล้วกันครับ โอเค มีสีด้วย เลือกเป็นสี สี สีขาวนั่น อ่า ขึ้นยัง ไม่ ทำไมเป็นตัว H อะครับ อ๋อ มันเป็นคำขึ้นต้นเนาะ โอเค ขึ้นโฮมละ ขอขโมยของกินก่อน เฮ้ย ทำไม ทำไมมันตายอ่ะ no คุณทำอะไร เนี่ยมันไม่เกิดใหม่อ่ะครับทุกคน ทำไมเป็นเงี้ย เฮ้ย มันตายหมดเลย no เอ้า ร้องไห้เฉยเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมไม่ได้มาแย่งคุณนะ แต่คุณทำผิดอยู่ คุณรู้ไหมแตงโมอ่ะ แตงโมนะ ทำดีๆนะคุณ เขาไล่ผมอ่ะ อืม ไม่ friendly ซะเลยนะ ไม่คุยนะ เอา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 เฮ้ย เฮ้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ทำไมน้ำมันไม่ซึมเข้าเหรอครับ หรือมันเกิดอะไรขึ้น นี่ยังโตอยู่นะ โอ้มีกล่องคราฟด้วยไหม เฮ้ยไม่ได้ของผมของผม ทำฟาร์มยังไงให้ให้ไอ้นี่ตายวะเนี่ย ให้เมล็ดเมล็ดตายอะเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดี ไอ้นี่ยังโมโหอยู่เลย อืมโดนไล่อีกแล้ว ทำไมทุกคนต้องเกลียดชังผมกันด้วยครับ ทุกคนต้องจะไล่ผมทำไม ผมอยากได้เหมืองครับทุกคนตอนเนี้ยผมหาเหมืองไม่เจอ ถ้ำก็ได้ ถ้ำอะไรสักอย่างอ่ะ ไม่มีเป็นหลุมเป็นบ่อเลยอะ ว่า เฮ้ยคุณเอลิน่า คุณลงมาทำไมตรงนี้ครับผม โอ้โห เสียงโคตรแมน อ้าว เฮ้ยคุณตามผมมาก่อน อย่าอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้นะ เดี๋ยวคุณหลงทางแล้วคุณมาทำอะไรตรงนี้คนเดียวนะ ตามมาเขาเมาเขาเมา เออ ให้ว่องให้ไว ให้ว่องให้ไว เสียงโคตรแมนเลย ให้ให้ให้ มูเฟลลี่อ่ะ อ้าว จามใส่อีก หึม อืม อะไรวะเนี่ย ทุกคนครับผมอยากได้ทำอ๋อนี่ไง เจอแล้ว มีถ้ำแล้ว แล้วก็เจอนี่ด้วย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เกาะลอยฟ้า อันนี้มันเป็นซากปรักหักพังเรือเหรอ มีอีกาด้วย เฮ้ย ขโมยของหน่อยนะ สุดยอดเลยเอ้ย เจอเพชรด้วย มา ดีจริงๆดีจริงๆขอขโมยกล่องด้วยเลยแล้วกันนะ ฮึส เรียบร้อย เอาออกไงวะเนี่ย เฮ้ย ออกไง ออกยังไง ออกยังไง โห ต้องทุบเรือจริงเหรอเนี่ย อ่ะ ทุบก็ทุบอ่ะ วางคืนไปด้วย <laughs> วางคืนให้ด้วยอ่ะ มีข้างล่างอีกไหมอ่ะ อ่าฮะ มีข้างล่างด้วย นี่มันกล่องชั้นยอด กระดาษ เฮ้ย มีแผนที่ด้วยนะครับผม นี่มันต้องขุมทรัพย์แน่ๆ มีขุมทรัพย์ไหม ตรงไหนวะเนี่ย ลองเปิดแมปเปิดแมป เปิดแมปยังไงวะเนี่ย เอ้ย นี่ไง เจอแล้วตัว แซด คือ คือไงอ่ะ มัน มันคือที่อยู่ของเรือนี่ อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมโง่ตั้งนาน ถ้าเรามาเอาข้างล่างก่อนอะ มันก็จะแมปมันจะชี้มาข้างบนนี้พอดีเว้ย <laughs> ก็คือเราได้มาแล้วอะไอไอที่มันเป็นเพชรอะครับ เอาคืนไป เฮ้ยเสียเวลาชีวิต เราลงถ้ำด้วยอ่ะทุกคน ลงถ้ำลงเหมืองนะ มา มาวันแรกก็ลงถ้ำเลย <laughs> แล้วลองอยู่ตอนกลางคืน อยู่ตอนกลางคืนดีไหม อยู่ตอนกลางคืนก็ดีนะ ถ้ำมันหายไปไหนแล้วครับทุกคน มันหายอีกแล้ว ผมหาทำไม่เจอว่ะ อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ นี่ไง โถเอ้ย ไป โอ้ย ทำอะไรเนี่ย มันก็ที่เดิมที่เราลงมาไม่ใช่เหรอ เอ้ย เขายืนหลับกันตรงนี้เลยครับ อืม หลับฝันดีฝันหวานประตูก็ไม่ปิด โอ้โห นั่นยืนหลับด้วย เท่จัด เออ monster ไม่มีเลยครับทุกคน ผมไม่เห็นมอนเลยนะ ตอนนี้ผมไม่เห็นมอนเลยอะ นี่ตอนกลางคืนนะเนี่ย มอนไม่มี มาที่เดิมอีกแล้ว โอ้โห เป็นคืนที่เงียบสงัดมากครับ แหม่ มอนไม่มีเลย นี่ขนาดปรับ normal นะ เฮ้ย creeper creeper เออ เอาเดี๋ยวเฮ้ย ผมไม่ได้ปรับ mob griefing นี่ เดี๋ยวผมเข้าไปปรับหลังไมค์เอาแล้วกันเนาะ เฮ้ย เจอแล้วล่ะ นี่มันคืออะไร แม่น้ำเฉยๆ เฮ้ย ทุกคน อะไรอ่ะ <laughs> อ้า ทุกคนผมโดนอะไร ทุกคนผมโดนอะไร เฮ้ย ทุกคนผมโดนอะไรวะ เอาแล้วนี่มาแย่งผมนอนได้ไง เฮ้ย ทุกคนผมโดนอะไรอะเมื่อกี้ มีฟ้าผ่าด้วย เอ้ย คุณผู้หญิง ลุกขึ้นมาก่อน ผมต้องนอน เอ้ย ทุกคนผมโดนอะไรอ่ะ โอ้ no เฮ้ย ทุกคนมันแรงมากเลยนะเมื่อกี้ ผมโดนอะไรวะ เออ อย่า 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 โดนฟ้าผ่าด้วย ดีแล้วที่มันไม่มีมอนโผล่มา ถ้ามีมอนโผล่มาก็จะเป็นเงี้ย <laughs> มีมอนโผล่มานี่เตรียมตัวตายนะ เฮ้ยจระเข้ มันจะมันจะแง้มเราไหม งามเปล่าแล้วงามเปล่าเฮ้ยเฮ้ยมันกัดผม เอ้ยทุกคน เฮ้ย มันจะลากผม อืม มีอะไรแปลกๆให้ผมเห็นเยอะเลย แม่งกูไม่น่าไปเล่นกับมันเลย เอ้ย skeleton นี่มันไม่ไม่ respawn เหรอทุกคนโอ้ จระเข้นะอย่า อย่านะ จระเข้คุณอย่าทำผมมันมาแล้ว อ้าอย่า No don't do this เฮ้ยดาบ เฮ้ย เฮ้ยอย่า คุณดาบผมมัน เออมันอยู่ข้างน้ำ เฮ้ยมันลงมา มันลงมา เออ โอเค มันมันไปไหนแล้วครับเฮ้ยนี่มันเต่านี่ ไอ้จระเข้ไปไหนแล้ววะ อ่าฮะมา ฉันพร้อมแล้ว ก็มาเด้ก็มาเด้ มา ก็มาเด้ ขึ้นมาเลย อืม มีหนังจระเข้ด้วย ทำอะไรได้ไม่รู้เอามาก่อน ได้ทไว้อะได้ทไว้อะ แต่เมื่อกี้ตายเกินสองรอบแล้วนะ เฮ้ยนี่มันพามกิน กล่องคราฟผมไปไหน กล่องคราฟผมไปไหนวะ นี่ไงกล่องคราฟ <laughs> ขวานก็อยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย มีฟาร์มฟักทองด้วย เฮ้ยมันมันจะขวิดเราอะทุกคนเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย เฮ้ยมันวิ่งเร็วมากเลยว่ะ เฮ้ยมันเดี๋ยวเฮ้ยมันมองอะไรอะมันมองทำไมอะ โห โดนมันชนครั้งเดียวตุยเลยวะเนี่ย ฆ่าฆ่าวัวกัน อย่านะ อย่าเข้ามา เอาอะไรทิ้งดิ ผมไม่อยากทิ้งอะไรสักอันเลยอะ เอานี้กันนะ เดี๋ยววันนี้เราพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน <laughs> วันนี้เราพักเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ผมแบบ ต้องนอนต่อนะ พอดีต้องมี เดี๋ยวต้องเข้างานต่ออีก ฮึบ คลิปนี้ก็ อัดตอนนี้ แต่ว่าไม่รู้จะได้ลงตอนไหน ก็ตอนที่ท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้นะครับ กันก็น่าจะลงตอนนั้น แล้วก็ คลิปก็อาจจะมาเรื่อยๆแล้วนะ แบบว่ากลับมาละ comeback แล้วนะครับ คลิปก็จะมาเรื่อยๆแล้ว แต่ว่าไม่ได้มาถี่นะครับทุกคน ก็รอกันหน่อยนะครับ <laughs> มันก็ไม่ได้มาถี่อะไรขนาดนั้นนะ แบบไม่ได้มาทุกวันเงี้ย อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้ง ประมาณนี้ เฮ้ย เอานี่มาก่อน เฮ้ยคุณ เข้าบ้านผมได้เนี่ย เขาคุณเข้าบ้านผมได้ไงคุณผู้หญิง คุณเข้าบ้านผมเนี่ย ไม่ดีนะ เอา เฮ้ย คุณเข้าบ้านผมมันต้องคุยกันหน่อยนะ เอา เยี่ยม เราไม่เจอถ่านเลย ขอยืมเตาที่นู่นเผาหน่อยได้ไหม เฮ้ย คนนี้คุยได้ครับ เล่าเรื่องไอ้นี่ให้เขาฟังกัน อ่ะ เรื่องปกติ อืม อันนี้มันโตอย่างครับทุกคน เอามาเฮ้ย มันเก็บไง เก็บงี้เหรอ อ๋อ กดคลิกขวา แม่งเอ้ย เมื่อกี้เราก็ เราก็ไปทุบออก ซะหมดเลย มันคือบลูเบอร์รี่นะครับทุกคน ไอหมอนี่เมื่อไหร่จะเลิกโมโหเนี่ย เฮ้ย ฟาร์มผม ลองให้ไปเลยไม่ปลอบหรอก ฮึสซ่อ อ่า ขอยืมเผาของหน่อยนะ เฮ้ย คนนี้เขาขายอะไรไหมครับ รู้สึกเบื่อ รู้สึกเบื่อไม่ได้นะ คุณต้องมาเทรดของผมก่อน โอ้ my god
Yes.
Yes
No. Mm-mm. No way.
<laughs> เฮ้ยคุยด้วยหน่อยดิคุยด้วยหน่อยคุยด้วยหน่อย อืมคุยอะไรไม่รู้ แปลเองนะครับผมแปลไม่ออก <laughs> โอเคนะผมสำหรับวันนี้ก็ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้า ว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อนะโอ้โห เนี่ยกับโรงเรียนหญิงล้วน <laughs> ไม่ใช่กับโรงเรียนหญิงล้วนเป็นผู้หญิงเลย โอเคนะผมก็ไปครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันครับ บ๊ายบาย